โดนจริงด้วย กล้องถ่ายอยู่ไหมวะกล้องถ่ายอยู่ โดนจริงด้วยปลั๊กเล็กเนี่ย ช่วงนี้ปลากินเหยื่อเล็กว่ะ โอ้โห เปลี่ยนตีได้สองสามไม้โดนเลย โอ้ย โอ้ยโอ้โหกัดเข้าเต็มปากเลย ปลั๊ก เก้าจุดห้า เซนอีกแล้วไม่ค่อยจะสู้เลยเว้ยตัวนี้ อุ้ยโดดด้วย คุมปลายากมากมือเดียว อีกมือก็ต้องเกี่ยวกับขอ เอ้ย เหนื่อย เรียบร้อยโดน สวัสดีครับ พบกับผม MEK_MTF นะครับ เช้านี้ก็มาอยู่กันที่หัวสะพานแพรกเมืองกันอีกแล้ว วันนี้ก็มาฝั่งสะพานสั้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่สี่สิบพอดี โอ้ย เช้ามากวันนี้มา ก็วันนี้ตั้งใจจะมาตกปลาสากจิกกุเลาเหมือนเดิมนะครับ มาเล่นเป็นเกมงานชายฝั่งเหมือนเดิม งานประจำที่เรา ตกกัน ก็เช้านี้ผมตั้งใจว่าจะมาเฝ้าปลาสากที่ฝั่งสะพานสั้น เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเมื่อวานช่วงเช้า ผมมาเฝ้าที่ฝั่งสะพานสั้นแล้วก็ได้ไปตัวหนึ่งไซส์สองโลกว่า วันนี้ก็เลยมาซ้ำอีก ก็เดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้ว่าจะเป็นยังไง หนาวมากเช้านี้ ไม่ต้องพูด ลีลาอะไรเยอะ เกี่ยวเหยื่อแล้วไปตกปลากันเลยดีกว่า เหยื่อดูโอเสียงดังๆดูก่อนดีกว่า ขอเปลี่ยนไฟเป็นสีแดงนะครับ เพราะว่าไฟสีขาวแมลงมันชอบมาบินตอม แล้วก็ไฟมันสว่าง เกินไปด้วย โอเค เมื่อวานช่วงตอนเย็นเห็น เขาถ่ายรูปให้ดูว่ามีอวนมาวางตรงนี้ใกล้ๆ ไม่รู้ว่า ระยะประมาณไหน ไม่กล้าตีไกลๆเหมือนกัน ตีเบาๆ แนวนี้ก่อนแล้วกัน อ้าว นั่นไง มีเสียงกระโดดแล้ว ลองเปลี่ยนไปใช้ปลั๊กเล็กดูอีกดีกว่า ตัวที่ได้เมื่อวาน พอดูแล้ววันนี้ลูกปลาเหยื่อก็น่าจะไซส์เดิม เหยื่อผิวน้ำก็ไม่ค่อยจะกัดด้วยช่วงนี้ นั่นไง โดดอยู่อีกแล้ว โดนจริงด้วย
โดนจริงด้วย
กล้องถ่ายอยู่ไหมวะกล้องถ่ายอยู่ โดนจริงด้วยปลั๊กเล็กเนี่ย สองวันแล้ว แม่ง ช่วงนี้ปลากินเหยื่อเล็กว่ะ โอ้โห เปลี่ยนตีได้สองสามไม้โดนเลย ตัวไม่ใหญ่นะ รู้สึกว่าจะตัวไม่ใหญ่ รู้สึกไม่ค่อยสู้เปลี่ยนไฟก่อน อุ้ยก็ไม่เล็กนะเว้ย สองโลกว่าอยู่ ทำไมไม่สู้เลยวะตัวนี้ขออยู่ไหนวะ โอ้ย โอ้โหกัดเข้าเต็มปากเลย ปาก เก้าจุดห้า เซนอีกแล้ว เหยื่อขวางปากมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อยู่คนเดียวลำบาก ไม่ค่อยจะสู้เลยเว้ยตัวนี้ อุ้ยโดดด้วย
อุ้ย โดดด้วย
โอ้ย ไงวะ คุมปลายากมากมือเดียว อีกมือก็ต้องเกี่ยวกับขอ ไป เก็บสายนิดนึง โอ้ย โอ้ยไม่ ไม่โดนไม่ถึง แกว่งตะขอ ไปให้ถึงปลา โอ้ยไม่ถึง เหนื่อย เรียบร้อยโดน สาวขึ้นมา สาวขึ้นมา ค่อยๆค่อยๆ โอ้โห ตอนแรกว่าเล็กนะพอเห็นไม่ค่อยสู้ แต่ก็ไม่เล็ก สามโลก็แน่นอนตัวนี้ แต้มที่สามมาแล้วครับผมแต้มที่สามปีนี้ โอ้โหปลามันกินเหยื่อเล็กจริงด้วยวะ ผมสังเกตนะครับว่าลูกปลาเหยื่อช่วงเนี้ยไซส์มันเล็กมากไซส์แค่ประมาณ ห้าหก เซนเองพวกลูกปลาเหยื่อปลากระบอกผมก็เลยเมื่อวานอ่ะผมเป็นวันแรกที่ผมลองเปลี่ยนมาใช้เป็นเหยื่อเล็กๆดูเหยื่อ เก้าจุดห้า เซนนะครับแล้วมันก็กินจริงด้วย แล้ววันนี้ก็อาการเดียวกับเมื่อวานเลย ผมก็สงสัยแล้วว่าน่าจะไปกินเหยื่อเล็กอีกผมก็เลย เปลี่ยนใส่เหยื่อเล็กแล้วตีดู สรุปตีได้ไม่กี่ไม้โดนเลย โอ้ยตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อวานอีกนะเนี่ย มันยังมีตัวกระโดดนะเดี๋ยวรีบจัดการปลาตัวนี้ก่อนแล้วก็ได้ตกต่อ เผื่อจะได้เบิ้ล <laughs> เผื่อจะเบิ้ลสองตัว ในเช้าเดียว นี่ไง โอเคโดนละ นี่นะครับดู เหยื่อ เก้าจุดห้า เซนนะ เข้าไปเต็มปากเลย โอ้โหลงคอเลยมั้งนะ นี่ โอ้โหดูได้ได้ตอนตีห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ เช้ามากฟ้ายังไม่สว่างเลย เช้าแบบเช้าสุดๆโอเคเรียบร้อย โอ้โหเหยื่อเยอะเลยดูดิ ยับมาก เช็คเหยื่อก่อนตาเบ็ดง้างไหม ตัวหน้าไม่ง้างตัวหลัง ไม่ง้าง โอเคตกต่อ กัดเบามากนะตัวเมื่อกี้ กัดแล้วก็มานิ่มๆตามสายมานึกว่าไซส์แค่แบบ โลโลนิดๆได้สองปลายๆสองกว่า แรกว่า แรกว่าตอนแรกตีดูโอก่อน ตึงเหมือนมันกัดทีหนึ่งแต่ว่าไม่ไม่ทู่กันช่วงมืดเลยช่วงตอนเพิ่งมา เซตเปลี่ยนไปตี เซมมี่ ให้กาวว่าเออเสียงลูกปืนเบาลงสักนิดไกลๆนู่น แซมมี่ไม่กินเปลี่ยนลาพาร่าไม่กินซึ่งเห็นปลาบอกเล็กก็เปลี่ยนเป็นเหยื่อไทแกนกาวเส้นนะ ไม่กินซึ่งลองในลองแบบพิสดารไปเลยอเมซอนไปเลยทีนี้ ไม่กิน เปลี่ยนปลั๊กสิบหกเซน ก็ไม่กิน ซึ่งเปลี่ยนไป ชาย ไอชิมาโน่ตัวกาวเส้นสิบเซน
อุ้ยเชี่ยรุด
รู้ด กัดกัดกัดเออเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เชี่ย
ตาเบ็ดได้ไปเรียนไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนเลยขึ้น
โอเค เอาไหมเอาไหม
สักเอ้ย
ยังมีโอกาสยังมีโอกาส
ทีแรกนึกว่าชนบาโบกมันปึกเบา
มันมันกัดเบา
ตึงบอดักปักอึ๊บ เจ็บไหม
กัดเบาปลา คือปลาเยื่อมันเล็กกันแล้วนึงมันกัดไม่นั่นนะ
เย้ย
มาถึงเก่าเลยตีได้กี่ไม้อะ
ไม่ได้
เออ
เลยคุณหุ้ม
มันไซนี่แหละไม่เล็ก
ไม่เลย เอาเยียบหน่อย
เงียบ
มันไม่ใครมีปลาบอกเลย
วันแรกที่ ที่ที่ที่ หน้าจังตัวนี้
สมดิก
อืม โดดตามเรา ไล่ตัวตรงนั้น ไม่กินวะ
ไม่กินมัน
ไอ้ชน ไอ้ชนมาบอกตกใจ อ๋อชนหญ้า โอเคนี่นะครับตัวที่ได้เมื่อตอนเช้ามืด ก็ไซส์ประมาณน่าจะสามโลได้แต่จะสามโลเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวต้องไปชั่งกันดูอีกที โอ้โห วันนี้อาการเดียวกับเมื่อวานเลยนะครับก็คือฝูงปลากระบอกมันเยอะแล้วก็ตีผิวน้ำตีเหยื่อใหญ่ๆไม่กินเลย ผมเห็นแล้วสังเกตเห็นแล้วว่าอาการเดียวกับเมื่อวานเลยนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นเหยื่อปลั๊กตัวเล็กตัวเดียวกับที่ใช้เมื่อวาน ตีได้สองไม้โดนเลยสองสามไม้นี่แหละโดนเลยโอ้ กัดเต็มปากเลยตัวนี้ ก็เมื่อตอนเช้ามืดมันถ่ายคลิปยากนะครับก็เลยยังไม่ได้ถ่ายอะไรก็เลยมาถ่ายทีตอนฟ้าสว่างแล้ว หนักใช้ได้เลยตัวนี้ เอาเรื่องอยู่แต่เสียดายนะตัวนี้ตัวใหญ่แต่ไม่ค่อยสู้เบ็ดเลยมาตามสายเบาๆมา มาสู้ด้านหน้าใกล้ๆนิดเดียวไม่ได้วิ่งอะไรเยอะตัวเมื่อวานวิ่งดีกว่านี้ โอเคอยู่วันนี้ ก็อุปกรณ์ชุดเดิมเลยคัน Horizon นะครับแปดฟุตหก เอ็ม เอช กับรอกเบอร์ สี่ สามพัน สาย พี อี หนึ่งจุดห้า Pro Hunter ถักสาม สาย
ได้ถึงไหนแล้วนะ
สายหน้าก็สี่สิบปอนด์สายฟลูโรคาร์บอนสามสิบปอนด์ครับผม ก็เหยียบปลั๊กตัวเดิมเลยเก้าเซนนี่ ดูสภาพยับเยินมาก ดู โอเคก็เดี๋ยวตกปลากันต่อครับผมหาตัวเพิ่มเดี๋ยวว่าจะลองตีดูอีกสักพักแล้วก็เดี๋ยวข้ามไปสะพานฝั่งนู้นกันไปจิกปลาจวดดูปลาจวดปลากุเลา โอเคครับเดี๋ยวตกปลากันต่อ โอเคครับ ตอนนี้ก็กลับมาที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สรุปผลงานเช้านี้ได้มาเป็นปลาสาก ไซส์สามกิโลกว่านะครับ ตัวหนึ่งนี่เลย ยังอยู่ท้ายรถอยู่เลยนะครับ ก็เมื่อเช้าเนี่ยผมไปถึงหัวสะพานตอนประมาณตีสี่สี่สิบนะครับ แล้วก็ฟังฟังเสียงดูก็ได้ยินเสียงลูกปลาเล่นน้ำปลากระบอกอยู่บ้าง แล้วก็เริ่มใช้เป็นเหยื่อดูโอขนาด สิบสาม เซนนะครับ เหยื่อดูโอเสียงดังๆ ตีก็ไม่กินไม่กัดนะครับ แล้วผมก็ลองเปลี่ยนมาเป็นเหยื่อแซมมี่ขนาดใกล้เคียงกัน แต่เสียงจะเบาลงมา แอคจะเบาลงมานะครับ ลดความระแวงหน่อย ก็ลองดูแล้วก็ไม่กิน แล้วผมก็เดาว่ามันน่าจะกินเหยื่อเล็กอีกแน่ๆ เพราะว่าอาการเดียวกับเมื่อวานเลยนะครับ ที่ปลาไม่กินเหยื่อใหญ่ แล้วผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้เป็นเหยื่อปลั๊กตัวเล็กตัวเดิมนะครับ ตัวที่ได้ปลาตัวเมื่อวานตัวเก้าเซนตัวเนี้ย เปลี่ยนไปแล้วก็ตีได้ประมาณ สองสาม ไม้ได้มั้ง มันก็กัดเลยนะครับ กัดเบามากตัวนี้ดีที่ว่าเซนส์ค่อนข้างดีนะครับ เลยจับเซนส์ได้ชัดว่าเออเป็นปลาสากนะที่กัดไม่ใช่ว่าเรากอเหยื่อมาชนลูกปลากระบอก คิดว่าช่วงนี้ที่ปลามันกัดเหยื่อเล็กเพราะว่าลูกปลากระบอกลูกปลาเหยื่อไซส์มันเล็กด้วย พอเราเล่นเหยื่อใหญ่ที่ขนาดมันแปลกไปจากไซส์ลูกปลาเหยื่อเนี่ย มันน่าจะไม่เอาเพราะว่ามันแปลกเกินไปปลามันน่าจะระแวง พอเราเล่นเหยื่อที่ขนาดใกล้เคียงหรือเท่าๆกับฝูงลูกปลาเหยื่อเนี่ยมันกินไม่ระแวงเลยกินแบบกินจริงๆดู ตัวนี้กัดเข้ากลางตัวเลยนะครับ ยับเยินเลยแล้วก็ น้องได้ลาเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทะลุไปแล้วนะครับแอคไม่ออกแล้วจากที่ตีๆดูเมื่อกี้ น้ำเข้าเป็นที่เรียบร้อย ก็ ซื้อมาได้ปลาสองตัวก็ โอเคอยู่ อย่างน้อยก็ได้ปลานะครับ ก็เดี๋ยวค่อยหาใหม่ไม่เป็นไร บายบายนะจ๊ะ ตัวหมาน สองวันติดเลยได้ปลากับเหยื่อตัวนี้ ก็อุปกรณ์ที่ผมใช้เช้านี้นะครับ ก็ชุดเดิมเลยเป็น คัน Lure Leader Horizon นะครับ นี่ตัวนี้ความยาว แปดฟุตหก weight MH นะครับ ประกบกับรอก Stella C สามพัน สาย Pro Hunter ถัก สิบสาม ขนาด PE หนึ่งจุดห้า นะครับ สายหน้าก็ สี่สิบ ปอนด์ แล้วก็สลิง MTF ขนาด สามสิบ ปอนด์นะครับ นี่เลย ชุดนี้ชุดเดิมชุดเดียวกับเมื่อวานเลย ก็วันนี้ ปลาก็ยังกระโดดเยอะ แต่จะมาช้ากว่าเมื่อวานนิดนึง ก็หวังว่าพรุ่งนี้มันยังคงเข้าฝูงอยู่นะ แล้วก็พอตกปลาสากเสร็จผมก็ย้ายไปจิกปลาจวดปลากุเลาก็ได้มา สองสาม ตัวแต่ขี้เกียจกลับบ้านนะครับ ก็เลยเอาให้พี่คนหนึ่งไป ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปมาถ่ายมานั่นแหละ แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ก็ ก็เลยไม่ได้ตัดลงนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม